สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มช.นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินออกกำลังกายที่อ่างแก้วกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างๆกับศาลาอ่างแก้วมช.นะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะไปเดินออกกำลังกัน
แถวนี้ก็จะมีต้นไม้สีเขียวร่มรื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าวันอาทิตย์ที่อ่างแก้วก็คือแบบวิวทั้งสวยแล้วก็แบบสดชื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้านะคะ แสงแดดอ่อนๆตอนเช้าสวยมากเลยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยอีกมุมหนึ่งของอ่างแก้วนะคะ ใครมาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ ก็จะมีทั้งคนมาวิ่งออกกำลัง แล้วก็มาเดินออกกำลังชมวิวตอนเช้านะคะ ช่วงโควิดระบาดนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่แมสเดินออกกำลังกันนะคะ ภาพ reflection เหมือนเงาสะท้อนกระจกสวยมากเลยเนาะ บรรยากาศดีมากเลย เดินออกกำลังไปชมวิวไป อุ้ยฟินมากเลยค่ะ ตรงสะพานนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยอีกจุดหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในตอนเช้าตรู่ที่ไฟยังเปิดอยู่นะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ แดดเริ่มมาแรงละ พอแดดมาแรงก็ฟ้าก็จะสวยแบบที่เห็นนี่ค่ะ พอถ่ายรูปออกมาฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็มีปุยเมฆสีขาวแบบนี้เลยค่ะ แถวนี้ก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ชื่อ Living a Dream เปิดตอน 7 โมงเช้านะคะ แต่พอดีวันนี้อยากกินไอติมเนาะ ก็เลยมาร้านนี้แทน ซึ่งก็อยู่ในมช.เหมือนกันนะคะ ร้านนี้ ถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากชวนมาออกกำลังที่อ่างแก้วตอนเช้านะคะ